นัน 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 มันเกิดอะไรขึ้น นันตามให้พี่ไปช่วย แล้วทำไมกลับมากับคนของนภัสได้
หลังจากที่นันโทรหาพี่คีอ่ะ นันก็โทรหาคุณแม่นภัสบอกว่า คุณแม่จะจัดการทุกอย่างให้ ให้ให้นันกลับมาเลยอ่ะ
คนที่นันขับรถชนล่ะ
น่าจะ ตายแล้วอ่ะ
ว่าไงนะนัน
คือ คือนันไม่รู้อ่ะ ว่ามันให้นันขับรถไปส่งใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆก็มีผู้หญิงวิ่งตัดหน้ารถนันแล้ว นันมองไม่เห็นอ่ะ มองไม่เห็นจริงๆอ่ะ
แล้ว แล้วนันรีบกลับมาทำไมอ่ะทำไมนันไม่รอตำรวจก่อน
นันนันไม่รู้อ่ะ นันไม่รู้ว่านันต้องทำยังไงอ่ะพี่ แต่ พี่พุทธน่าจะช่วยนันได้ นันนันจะโทรหาพี่พุทธ
หยุดเดี๋ยวนี้นะยายนัน
คุณแม่ นันกลัว
ถ้ากลัวก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น แล้วทำไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเข้าใจไหม
แม่ครับ เรื่องมันถึงขนาดนี้แล้วจะทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ตะคี นี่แกเป็นห่วงน้องจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมผมจะไม่ห่วงน้องล่ะครับแม่
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้อีก ที่เหลือเดี๋ยวแม่จัดการเอง ฮัลโหล ว่าไงนะ ตำรวจกำลังมาที่นี่
ต้องขอโทษด้วยนะครับที่มารบกวนตอนดึก พอดีมีคนแจ้งว่าเห็นรถเลขทะเบียนของคุณนันนรินทร์อยู่บริเวณที่ผู้หญิงคนหนึ่งถูกรถชนเสียชีวิตครับ
คุณนันขับรถชนคนเหรอคะ
น่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะ ลูกที่ฉันกลับมาตั้งแต่หัวค่ำนี่ก็ยังนอนหลับไม่ตื่นเลยจะไปขับรถชนใครได้ล่ะคะ ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณแม่ ทำไมต้องปลุกนันขึ้นมาด้วย
เห็นไหมคะ
ตกลงคุณนันนรินทร์กลับมาถึงบ้านตอนกี่โมงครับ
ตอน ตอนประมาณ
ประมาณช่วง
คุณนันคะ คุณนันเป็นอะไรหรือเปล่าคะทำไมชุดถึงได้เปื้อนเลือดขนาดนี้ คุณนันเป็นอะไรหรือเปล่าคะ คุณสอนดูสิคะ ชุดเปื้อนเลือดหมดเลยอะ
แต่ฉันทำที่เปิดขวดไวน์บาดมืออะ
แผลลึกไหมคะ ฉันทำแผลให้ไหม
คุณจะทำอะไร
ก็ ฉันเห็นคุณนันเพิ่งกลับมาบ้านค่ะ แล้วชุดก็เปื้อนเลือดอะก็เลยเป็นห่วง
ตกลงคุณนารินเพิ่งกลับมาถึงบ้านหรือกลับมาตั้งแต่หัวค่ำครับ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเธอออกไปเดี๋ยวนี้
ผมขอเชิญคุณนารินไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจด้วยนะครับ
ฉันต้องฝืนใจตัวเองทำชีวิตเธอให้พัง ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ